Bike for Earth เทิดไท้องค์ราชัน โครงการปั่นจักรยานสืบสานพระราชปณิธานหนึ่งในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ จากนครศรีธรรมราชสู่จังหวัดน่าน 14 จังหวัด 72 จุดกิจกรรม ประกาศปฏิญญา หยุดโลกเดือดด้วยอารยเกษตร วันที่ 2 ของโครงการ จังหวัดสุราษฎร์ธานี คณะนักปั่นเตรียมความพร้อมกันที่ลานพระบิดา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี ดร.วิวัฒน์ ศัลยกำธรกล่าวเปิดงานพร้อมเติมความฝันถึงเป้าหมายการเดินทางครั้งนี้ เพื่อค้นหาผู้ร่วมอุดมการณ์
จะทำให้โลกใบนี้รอดจากทุกวิกฤตได้จริงๆ ทั้ง 4 ด้านทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมืองและ สงคราม ความจริงเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้ มันต้องกล้าฝันก่อน พวกเราเนี่ยเป็นคนกล้าหาญที่จะฝัน แล้วไม่ใช่นั่งนั่งนอนนอนฝันนะครับ ปั่นจักรยานไปรณรงค์ไปบอกต่อไปทำให้ดู ลุกขึ้นทำหรือมีอำนาจก็ลุกขึ้นสั่ง ให้ลูกน้องตัวเองทำ อันนี้เป็นความฝันของผมและเครือข่ายทุกคนแล้วเราก็มักจะร้องเพลงเสมอว่า You may say I'm a dreamer ทุกคนอาจจะคิดว่าเราเพ้อฝันไป But I'm not the only one ไม่ใช่ผมคนเดียวแน่นอน I hope someday you would join us หวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ย ทั่วโลกนี่แหละ จะมาร่วมมือกันทำให้โลกมันเย็นลงได้ ด้วยวิธีง่ายๆที่เราทำให้ดูที่พระเจ้าแผ่นดินทำไว้ 47,000 กว่าที่ทั้งประเทศไปดู แล้วเอาลงมาทำตาม ไม่ยากอะไรเลย ไม่ต้องคิดไม่ต้องเสียเวลาทำวิจัย ลงมือทำเลย I hope someday you will join us and the world will be is one. ทั้งโลกก็จะมาทำแบบเนี้ย แล้วอุณหภูมิโลกมันจะไม่ถึง 1.5 องศา เราจะรอดจากสภาวะโลกเดือดได้จริงๆ
จากนั้นคณะ Bike for Earth มุ่งหน้าสู่หอพุทธทาสธรรมโคตรมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี แลกเปลี่ยนแนวคิดการหยุดโลกเดือดและรับประทานอาหารกลางวัน หลังเติมพลังขบวนนักปั่นมุ่งหน้าสู่ค่ายวิภาวดีรังสิตร่วมแสดงพลังกับชมรมจักรยานแม่บ้านสตรีสตรอง หลังจากนั้นจักรยานทุกคันมุ่งหน้าสู่โรงเรียนวัดบางใบไม้ เสร็จสิ้นการต้อนรับที่แสนอบอุ่นแบบไทยๆ คณะ Bike for Earth ได้ร่วมลงนามถวายพระพรและเยี่ยมชมนิทรรศการแนวทางการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ นิเวศเกษตรสู่ความยั่งยืนของเยาวชนเรือรางภาคใต้และชาวบางใบไม้ ทั้งเรื่องการทำปุ๋ย การดูแลดิน การจัดการขยะ รวมไปถึงการดูแลสายน้ำลำคลอง และต้นจาก โดยได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลบางใบไม้อย่างเต็มกำลัง หลังรับประทานอาหารเย็น เวทีเล็กๆได้เปิดขึ้นเพื่อรับฟังแนวคิดเรื่องเล่าจากเยาวชนคนบางใบไม้ การเดินทางตามสายน้ำจากวันนั้นถึงวันนี้ ความสำเร็จของการฟื้นฟูสายน้ำและนำเสนอผลการเรียนรู้ท้องถิ่นนักสืบสายน้ำ สิ่งเหล่านี้คือแสงสว่างที่ทุกคนได้เริ่มมองเห็นแล้ว เมล็ดพันธุ์แห่งความรักบ้านเกิดเมืองนอนได้เติบโตขึ้นเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ทำลายประเทศและโลกใบนี้ สมกับที่อาจารย์ยักษ์ได้ให้นิยามไว้ว่า นี่แหละคืออารยชน เยาวชนอารยเกษตร ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Bike for Earth เทิดไท้องค์ราชัน โครงการปั่นจักรยานสืบสานพระราชปณิธานได้ในวันที่ 3 มุ่งหน้าสู่จังหวัดชุมพร
ถึงเวลาแล้วเพื่อนเคลื่อนขบวนชวนผู้คน อาจารย์ยักษ์ผู้นำทำเพื่อส่วนรวมเสียสละตามรอยพ่อของแผ่นดินมาสิมาเพื่อนรักมาร่วมเดินทางสู่การพิกรรมธรรมชาติดังคำพ่อสอนไปจะไปด้วยกันนะบอกให้รู้ว่าโลกกำลังเดือด แค่มีเราที่ร่วมมือกันโลกจะสวยงามมาปลูกต้นไม้คืนชีวิตคืนให้แผ่นดินถึงเวลาที่เราต้องสร้างโลกเย็น เพื่อลูกหลาน
ไม่ต้องเกรงและหวั่นกลัว แก้ไขใช้ปัญหา ถึงโลกลับอาทิตย์ลา จะไม่หยุดทางความตั้งใจ
ถึงเวลาแล้วเพื่ อนเคลื่อนขบวนชวนผู้คน ในหลวงทรงชี้นำสู่ความพอเพียงเสียสละให้เรามีความยั่งยืนทำให้เราพออยู่พอกินมาสิมาเพื่อนรักมาร่วมเดินทางรู้กสิกรรมธรรมชาติดังคำพ่อสอนไปเธอไปด้วยกันบอกให้รู้ว่าโลกกำลังเดือด แค่มีเราที่ร่วมมือกันโลกจะสวยงามมาปลูกต้นไม้คืนชีวิตคืนให้แผ่นดินถึงเวลาที่เราต้องสร้างโลกเย็น ให้พอเห็น